นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้ารชาติกุฏธาและชาดกชาดกว่าด้วยความชนะที่ดี จเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนานั้นเปรียบดังบัวบานขึ้นกลางชมพูทวีปย่ยอมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเหล่าศาสนิกชนซึ่งขาดผู้ชี้แนะนำทางในมหานครสาวัตถีของโกศลรัฐนั้นนอกจากสาวกสาวิกาจะหลั่งไหลเข้ามายัางพระเชตว,วันไม่ขาดสายแล้ว พุทธธรรมยังเผื่อแผ่ไปถึงผู้คนอื่นๆที่แม้ยังมิได้ฝังศรัทธ,ธากับศาสนาของพระพุทธเจ้าก็พลอยได้รับความสุขอยู่เสมอเช่นกันดังมานพชาวสาวัตถีนามจิตตหัตถะก,ก็เป็นผู้หนึ่งที่รู้สึกชื่นชอบพระศาสนาของสมเด็จพระพุทธศาสดาโดยในอื่นมิได้สดับคำสอนโดยนิสัย จิตตหัตถะเป็นชาวกษตกรรมเมื่อว่างจากการเพาะปลูกก็มักแวะเวียนเข้ามายังเขตสังขาวาสเสมออมวันนี้เข้าไปฟังธรรมหน่อยดีกว่าเราไม่ได้ไปตั้งหลายวันแล้ววันหนึ่งมานพหนุ่มผู้นี้เกิดติดใจในอาหาร พระเถระท่านหนึ่งแบ่งให้กินจึงเกิดความคิดจะบวชขึ้นเพราะกิเลนี้นนนนนอร่อยจริงๆทำงานมาเหนื่อยๆเ,เจออาหารอรอ่อ,รอยๆอย่างนี้หายเนี่ยเป็นเปลิดทิ้งเลยเราอยากจะกินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันจริงๆแต่จะไปหาที่ไหนมากินล่ะแในกาละ อย่างนี้เราก็บวชซักก็สิ้นเรื่องแค่นี้ก็จะได้กินอาหารอร่อยอย่างนี้ทุกวันแล้วเมื่อคิดได้ดังนั้นมานพผู้หลงรสอาหารของพระก็ปวารณาเข้าบวชในพระเชตวันอารามครั้นผ่านขั้นตอนดีแล้วก็ได้บวชเป็นภิกษุในสำนักพระสารีบุตรสมปรารถนา ได้บวชอย่างที่ใจต้องการแล้วสินะเราคราวนี้ก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆทุกวันเลยพระจิตตหัตถะเป็นภิกษุอยู่ได้สักสิบห้าวันพอคุ้นเคยมีความสุขกับอาหารดีๆที่มีผู้มาถวายก็เริ่มอึดอัดตอกกดระเบียบจึงลาสึกออกไป ครั้นคิดถึงอาหารถูกปากก็มาขอบวชใหม่อีกเขากระทำอยู่เช่นนี้ถึงหครั้งจนจำพระอภิธรรมได้ขึ้นใจจะทำยังไงดีนะพอสึกไปอ่ะก็ยังคิดถึงอาหารรสอร่อยแต่วินัยสงฆ์ก็เคร่งครัดเหลือเกินการบวชครั้งสุดท้ายของพระจิตตหัตถะ คือครั้งที่7ดังนั้นจึงกลายเป็นผู้ทรงพระอภิธรรมเจ็ดพระคำพีกุศลกรรมนี้ทำให้ท่านดื่มด่ำในธรรมรสไม่ดิ้นรนจลาสิกขาบทอีกทั้งยังบำเพ็ญตนอน,อนุเคราะห์ภิกษุใหม่ด้วยการบอกธรรมให้นานวันท่านยิ่งเจเริญวิปัสสนาดำเนินจิตเข้าอรหัตผลโดยผลความดีนั้น สิกษุทั้งหลายเมื่อยกข้ออนุเคราะห์การบอกธรรมขึ้นสนทนาในธรรมสภาก็มักมีทั้งสรรเสริญพระจิตหัตถะและติฉินท่านไปพร้อมกันเหตุเพราะมีอุปนิสัยปุถุชนขณะครองผ้ากาสาวถึงหกครั้งนั่นเองบัณฑิตทั้งหลายแม้ในการก่อน เพียงจอบขุดดินเล่มเดียวก็เคยทำให้สละเพศบรรพชิตได้ถึงหครั้งมาแล้วแล้วพระองค์ก็ทรงตัดเล่ากุธารชาชดกขึ้นดังนี ในการและอดีตโน้นครั้งที่พระเจ้าพรมทัตยังทรงขับขาชาทานออกรบขยายอัานาเขตของพระราณศีครั้งหนึ่งเมื่อวีชัยชนะกลับมาก็ปรารถนาจะลงส่งน้ำสะเก้าในคงคามหานทีดังเช่นทุกคราวเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยร้อนเหลือเกิน เราจะสูงน้ำตรงแม่น้ำนั่นสะหน่อยกระหม่อมได้เตรียมอาพรเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะเราชนะแล้วเราชนะแล้วเมื่อไปถึงแม่น้ำพระองค์ก็ทรงสนพระไทยชายผู้หนึ่งที่ยืนตะโกนกล้องอยู่ริมพระแม่คงคา เชายผู้นั้นหัวเราะอะไรกันเขาชนะอะไรกันหรืออทหารนำตัวชายผู้นั้นมาพบกับเราหน่อยสิครั้นเมื่อพระองค์ทรงสะเสียนก้าเป็นมงคลดีแล้วก็ตรัสถามมานุษกหนุ่มผู้นั้นเราพึ่งชนะสงครามปัจจันต์ตะชนบทมาส่วนท่านละ่ะชนะอะไรมามหาราช ถึงท่านจะชนะมาทั้งสิบทิศแต่หายังต้องการครองเป็นของตนอยู่เช่นนี้นะ่ะก็ยังหาได้ชนะเด็ดขาดไม่ชนะเด็ดขาดเป็นของเราแล้วปัจจามิตรใดๆเราปราบราบคราบสิ้นแล้วยังมีสงครามที่ไหนให้เรารบอีกเล่านี่ยังไม่ใช่ใชัยชนะโดยเด็ดขาดการได้ชัยชนะเพียงครั้งเดียวไม่กลับมาพ่ายแพ้อ,อีกตั้งหากล่ะคือชนะเด็ดขาดพระองค์นะ่ะ ต้องทรงเอาชนะกิเลสภายในตนให้ได้เพียงครั้งเดียวก็จะไม่ทรงพ่ายแพ้อีกตลอดการมานพในอาพรน,นักบวชนั้นแสดงพระสูตรสาทกว่าผู้ชนะหมู่มนุษย์ในสงครามถึงล้านคนอย่างสู้ผู้ที่ชนะตนเพียงคนเดียวไม่ได้ผู้ชนะดังนี้นะ่ะจึงถือเป็นจอมทัพแพ้จริง ราชาพรหมทัตสดับธรรมมีเหตุผลเช่นนี้ก็มีพระไถยน้อมให้ทรงละกิเลสปรารถนาจะรู้ที่มาแห่งชัยชนะกิเลสของมานุษผู้นี้มานุษย์ผู้ถวายเทศนาก็เล่าขานว่ามหาราชผู้เจริญข้าพเจ้านามว่ากุฏธาละเกิดและเลี้ยงชีพด้วยอาชีพกษตกรรม อาศัยจอบที่ตกทอดมาแต่ปู่ทวดพลิกพื้นแผ่นดินเพาะปลูกอยู่ในชนบทปลูกน้ำเต้าฟักแฟงใดๆก็ล้วนบรรดาลขึ้นจากแรงและจอบเล่มนี้นข้าพระองค์จึงบำรุงดูแลทั้งใบจอบด้ามจอบอย่างรักไข้หวงแหนเหตุเพราะเป็นทรัพสมบัติชิ้นเดียวที่มีแต่เมื่อผ่านหลายฤดูกาลนานเข้าเกิดเบื่อานชีวิตคฤหัสคิดออกบวชเป็นฤาษี ข้าพระองค์จึงเช็ดถูจอบอย่างดีนำมันห่อผ้าจนหนาแน่นแล้วนำไปฝังไว้ในที่มิดชิดเพราะยังรักอาลัยอยู่มากจากนั้นนะ่ะก็ออกเสาะหาเครื่องนุ่งห่มใหม่ถือเพศบรรพชิตเป็นพระฤาษีออกมุ่งสู่หิมวันต่างประเทศแสวงวิโมกสธรรมข้าพระองค์ บวชเป็นฤาษีอยู่ได้ไม่นานสักเท่าใดก็คิดถึงจอบเล่มนี้เพราะเป็นสมบัติคู่กายคู่ชีวิตกันมานานจึงออกจากเพศฤาษีกลับมายังสวนผักขุดเอาจอบมาเช็ดถูทำกสิกรรมกันต่อข้าแต่มหาราชข้าพระองค์เมื่อเบื่อชีวิตพุทุชนก็เอาจอบฝังดินไปเป็นฤาษีครั้นเบื่อหน่ายเพศบรรปชิตก็สึกเป็นเช่นนี้มาหกครั้งแล้ว สุดท้ายข้าพระองค์ได้นำตัวตั้งของกิเลสคือจอบคู่ชีวิตเล่มนี้เนีะ่ะเคลี่ยงทิ้งลงแม่น้ำข้าพระองค์หันหลังเคลี่ยงมันไปเพื่อจะได้ไม่พบเห็นจุดที่มันจมอยู่อีกต่อไปและข้าพระองค์ก็ตัดขาดกิเลสกับมันแต่บัดนั้น เมื่อเวียงกิเลสจมหายไปจิตใจก็เบิกบานในชัยชนะที่มีอาจตกอยู่ในอำนาจรักใคร่อยากได้มันอีกมหาราชที่มาแห่งคําว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วมีดังนี้และตัวเราก็จักเป็นฤาษีในป่าหิมพานไม่กลับมาเป็นทุกข์อีกพระเจ้าพรหมน์สดับแล้วทรงละกิเลสได้ โดยอำนาจจะตทันขปะหานะมีพระไทยยาปัญประชาถวยทหารก็พากันละกิเลสได้เช่นเดียวกันทั้งกองทัพเราจะนำคนทั้งหลายตามออกบวชครั้งนั้นพรนาราณสีและเมืองปริมณฑลอีกเจ็ดพระนครก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างโมโหรานกษัตริย รามเคารุหพดีถวยทหารพลนิกก่อนมากมายพากันสละทรัพ์สมบัติออกถือบวตติดตามพระเจ้าพรมทัศม่อมฉันก็ประสงค์จสะสละซึ่งอิเลสตามพระองค์ออกบวชเช่นกันพระเจ้าค่ะขบวนพระมหากษัตริย์ทรงำเนินตามหลังกุฎาละลยสี มุ่งหิมวันต่าประเทศออกสู่มหาพิเนกศกรรมครั้งนั้นมหาชนหลั่งไหลสละกิเลสออกบวชในการนั้นเป็นระยะทางถึง12โยชน์หรือ1,920กิโลเมตรทีเดียวกุธ,ธาและฤาษีทำบริการและบวชให้พระราชาและเหล่าบริษัททั้งหมดทั้งหมดเพ่งกสินเจริญพรมวิหารธรรม จนสังขารไหวดำเนินไปถึงสุดสิ้นสุดยังมีความสุขพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาชาดกนี้แล้วตรักว่าอำนาจคิเลสบทเปรื้องได้ยากกระทำให้ผู้เป็นบัณฑิตกลายเป็นผู้ไม่มีความรู้ไปได้ซึ่งจิตที่บำบัดแล้วย่อมนำสุขมาให้ด้วยประการฉนี้ ในพุทธกาลนั้นพระพุทธองค์สืบอ,อนุสนมทิประชุมชาดกว่าพระเจ้าพรหมทัตก,กำเนิดเป็นพระอานท์พุทธบริษัทในครั้งนั้นกำเนิดเป็นพุทธศาสนิกชนกุฏาและฤาษีสวยประชาติเป็นพระพุทธเจา้า